ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ตอนที่2องสาระน่ารู้ตามหลักศาสนาพุทธเรื่องการแสดงความเคารพตามมารยาทไทยในศาสนาพิธีสวัสดีค่ะฟิวค่ะสวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีค่ะหนูมีบุญค่ะสวัสดีค่ะพี่โชคดี สวัสดีค่ะน้องมีบุญมาพอดีเลยฟิลวิ่เรื่องอยากรู้ค่ะเมื่อตอนที่แล้วเราได้รู้จักเรื่องของการรับศีลในศาสนาพุทธกันไปแล้วฟิลยังแอบสังเกตว่าการแสดงความเคารพในศาสนาพิธียังมีบางส่วนที่แตกต่างจากที่เราทําในชีวิตประจําวันแล้วต้องทํายังไงถึงจะถูกต้องตามมารยาทคะการแสดงความเคารพถือเป็นมารยาทไทยอย่างหนึง่งแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนของเด็กที่มีต่อผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีความอาวุโสกว่าแต่ละระดับความอาวุโส ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันเล็กน้อยทำความเข้าใจได้ไม่ยากครับใช่แล้วค่ะถ้าสนใจเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ,ก,คะการแสดงความเคารพตามมารยาทไทยในศาสนาพิธีมักใช้ลักษณะการไหว้และการกราบเป็นส่วนใหญ่ซึ่งมีท่าทางที่ถูกต้องดังนี้ค่ะการไหว้เริ่มจากการประนมมือเรียกว่าอัญเชลี เป็นการประนมมือให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างชิดกันฝ่ามือประกบกันไว้แนบระหว่างอกแขนแนบลำตัวไม่กางสอกแล้วจึงทำการไหว้เรียกว่าวันทาเป็นการประนมมือแล้วยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็น3ระดับตามระดับบุคคลค่ะระดับที่1การไหว้พระนั่นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมถึงปูชนียสถานปูชนียว,วัตถุ ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาใช้ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษได้ให้ประนมมือขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดดวางคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนของหน้าผากระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมากให้ประนมมือขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายจมูกปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้วระดับที่ส การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือมีอายุมากกว่าเล็กน้อยให้ประนมมือขึ้นพร้อมพๆศีษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูกครับสำหรับผู้หญิงการไหว้ทั้งสามระดับอาจจะถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าวแล้วยอ่อเข่าลงเล็กน้อยพร้อมกับยกมือไหว้ตามความเหมาะสมครับการกราบ เรียกว่าอภิวาทเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงในพิธีกรรมทางศาสนาจะใช้การกราบแบบเบญจางคปบะดิษฐ์ซึ่งเป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าคือหน้าผากมือสองข้างข้อศอกสองข้างรวมถึงเข่าทั้งสองข้างสัมผัสกับพื้นเริ่มจากท่าเตรียมผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา จังหวะที่1อัญชลีจังหวะที่สองวันทาจังหวะที่3อภิวาทผู้ชายสอกต่อจากเขา่าขนานกับพื้นหลังไม่โกงส่วนผู้หญิงสอกสองข้างคล่อมเข่าเล็กน้อยครับการแสดงความเคารพศพเมื่อไปถึงบริเวณพิธีผู้เข้าร่วมพิธีต้องกราบพระพุทธรูปก่อนเสมอแล้วจึงทำความเคารพศพ กรณีที่เป็นศพของบุคคลทั่วไปเมื่อจุดธูปหนึ่งดอกและกราบหนึ่งครั้งแบบไม่แบมือหากผู้เสียชีวิตมีอายุใกล้เคียงกับผู้ร่วมพิธีให้ไหว้ในระดับที่สเสร็จแล้วจึงไปยังที่นั่งค่ะส่วนการเคารพศพเด็กหรือผู้ที่มีอายุอ่อนกว่า <mm> เพียงยืนสงบหรือนั่งสำรวมครู่หนึ่งค่ะ <mm> การแสดงความเคารพตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้อง เป็นสเสน่ห์และเอกลักษณ์สำคัญของไทยที่ควรรักษาไว้และส่งต่อไปสู่คนรุ่นหลังนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่น่าสนใจในศาสนาพุทธเท่านั้นต่อนหน้าจะพาไปรู้จักพิธีกรรมในศาสนาอะไรอีกนั้นห้ามพลาดน,นะคะ